สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาดูบ้านนะคะค่ะก็โอเพนโฮมนะคะวันนี้โอเพนโฮมนี่ค่ะวันวันเสร์นะคะวังเสร์ที่ที่ยีิเดนาะกันยาย,ยนเนาะค่ะก็คือสองหลังนี้นะคะ่ะคือหลัง,หล,งหลังอ่หลังดูด้านนี้เขาบอกว่าหนึ่งล้านห้าแสน้าหมอันนี้หนึ่งล้าน ห้าแสนเก้าหมืค่ะก็รู้สึกว่า,ากัตรงนี้จะโอเพนตรงนี้เนะี่คิดว่าเราไม่ได้เอาเพนตรงนี้่ะอันนี้เราไปดูแล้ววันนะั้แต่รู้สึกว่าเราไม่ชอบแต่ว่าเราจะไปดูหลังนี้ค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะค่ะเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปกันค่ะเราจะไปโอเพนโฮมเนาะค่ะมาค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าหน้าตาของ เากำลังเปิดขายนะคะโฆษณาขาย,ยนี้เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะตามมาค่ะทุกคนคะ,ะตรงนี้ก็ขายนะคะเนี่ยหมายเลข s i นะคะ3 สชั้นนะคะหนึ่งสองสามแต่ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะคะต้องติดต่อไปที่เอเจนนะคะก็อ่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้โอเพนเฮาส์นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นตรงนู้นค่ะ,ะตึกสีขาวเนี่ยค่ะโอเพนโฮมแล้วก็จะมี Parking งสองพาร์กิ้งสองสองสองที่ค่ะสำหรับรถสองคันนูน่น เดี๋ยวเราเข้าไปค่ะตอนนี้นะคะคุณมาตินกับลูกสาวนะคะน้องพลอยนะคะก็กําลังจะมาซื้อบ้านนะคะก็ไม่ใช่จะมาดูนะคะว่าชอบไหมนะคะบริษัทบา f o ฟูดแอนด์แอนด์ทอมสันนะคะโอเ n นเฮาส์อเป็นโฮมเข้าไปเข้าไปดูค่า The night kitchen. What you see is what you So this one is in very good condition. Yeah, very good. I know. Yeah. Everything beautiful yeah. except that no not bathroom, room. <laughs> so storage Oh, this one really useful. this of one. Yeah. Mm. Okay. I've a lot of documents here. I do. And, and does... just I've never seen anything like this. I've never seen anything like your web page. I congratulate you. Well, uh, because you're I'm in charge really... of the digital world now. <laughs> I'm also going to compete ในชั้นล่างนะคะทุกคนก็นี่คือเจ้าของเก่าเขาที่มีเนะาะสามารถดูทีวีได้อันนี้ขึ้นข้างบนถ้ามองไปข้างนอกนะคะวิวนี้เป็นพาร์คนะคะพาร์คตรงนี้ก็คือรีเซิร์ฟจะได้วิวสวยๆสามารถเล่นสปอร์ตได้แล้วก็เป็นบูธสามารถเดินเดินเข้าไปได้คะ่ะเดินเข้าไปเป็นแบบสจำ,ำหรับออกกำลังกาย Okay. Okay. So what's that? About 3000 Yeah, about $3,000. So if you look No, I'll, it. Yeah, yeah, I'll, I'll tell you, it. yeah. So this is mm -hmm. basically 4000 So the Four CV is there, right? School zones, stick area, mm -hmm. and the area... It's beautiful. But why doesn't it have a bathroom? Now this one is owned <coughs> by a Kiwi couple. And with a little <coughs> They've now bought... สวยดีฟ <quite> ูก็อัพใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าครั้งนั้นใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเพื่ <Yeah. S 1> อ, <Yeah. S 1> อนเลยใหญ่กว่ามันมันอันนี้มันโอเคอยู่เคื่อเพียงว่าตรงที่เก็บของ่าจะเป็นไ o เล็ t นะไม่รู้เท่าไหร่ทำได้ไหม ไปดูสิไปดูไปดูตรงนี้ให้เก็บเก็บของจริงมีพื้นที่พออยู่นะเออนั่นแหละเนี่ยมันมีพอนะเนี่ยสำหรับทำเออสสำหรับทำทอยเหล็ได้เนี่ยถ้าจะทำแต่เขาคงไม่ให้ทำเยอะตังค์ไมมเท่าไหร่เขาให้ได้ทำทุกคนคะตอนนี้ก็จะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ Walk up Walk up Walk up please I like the carpet of the stair. Me too. Yeah, n l t soft and n o thick. t Yeah, thick. We w a Not get dirty like our one. Yeah. Because our one's too white. Yeah, nice and clean look. Clean bedroom. What is it? Just watching. Yeah. Watching. Watching machine. Yeah. ปั๊มฮิตปั๊มทุกคนอันนี้ bedroom. เดูมโอเคแล้วก็วัดโลบนะคะวัดโลบวัดโลบสำหรับใส่เสื้อผ้านะคะวันนี้ยังมีคนอยู่เราก็จะไม่เปิดสำหรับเอ็กซ์เซอร์ไซส์อ้อข้างข้างหน้ามีแบบหน้าต่างก็ต่างอึบ มานาตาลูมเดบิบลูมคิดลูมแอบจัมบุกส์วัโหลบทุกคนวัโหลบใส่เสื้อผ้านะคะแล้วก็หน้าต่างเรามีที่กั้นแบบนี้ห้องไม่ใหญ่คะ่ะอันนี้แดดส่องมาดีดีแล้วก็มีบาร์ดลูมอะไรบาร์ดลูมบิวตี้ฟูลนอนเฮียลิซอร์ทไหน very n i c I, I know but I like this one Can I use this <No. S 1> one please no. Why not <c oughs> คืออันนี้บาทรูมสำหรับแชร์เนาะกว้างเสรอแล้วก็สะอาดโอเคนี่ที่ห้อยโอเคแล้วก็ดิบเมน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 เมเมนรูมนะคะก็นี่คือเบด อันนี้ follow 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 you can put in you can put your bed there and then you can have that big d e there for Tanya's computer ให้ในลูกอาตาิวเฮียปีด beautiful oh bathroom บรอย่าง clean beautiful ทุกคนคะอันนี้เขาหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น มม o อวดอ t นนั้ yes มีอะ I don't know I feel impressed better yeah listen it's bigger ใส่ใหญก็ไ้ d e s i g e different that yeah s a r e share share โอเคขอบคุณ h ทุกคนขคุณค a thank <laughs> you